วิธีการเป็นเศรษฐีเงินล้านจาก Bitcoin โดย Noah Kagan Noah Kagan คืออดีตพนักงานคนที่ 30 ของ Facebook ที่ผันตัวมาเปิดธุรกิจของตนเองนามว่า Appsumo ซึ่งก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เมื่อทำธุรกิจแล้วมีกำไรเป็นเงินสดเข้ามาแล้ว เขาก็ต้องคิดต่อว่าจะนำเงินดังกล่าวไปลงทุนอะไรต่อดี ซึ่งหนึ่งในตัวเลือกล่าสุดนั้นก็คือ Bitcoin โดยรวมเข้าไปในพอร์ตโฟลิโอการลงทุนของเขาด้วยเช่นกัน เพราะในช่วงนี้ก็ต้องยอมรับว่ามันกำลังเป็นกระแสที่ร้อนแรงเอามากๆสำหรับโลกของ Cryptocurrency และนี่ก็คือที่มาของการในที่สุดที่เขาก็ได้กลายเป็นเศรษฐีเงินล้านจาก Bitcoin ตั้งแต่ต้นปี 2021 นั่นหมายถึงว่าเฉพาะ Bitcoin อย่างเดียวในพอร์ตเขามีมูลค่ามากกว่า 1 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือกว่า 30 ล้านบาท และก่อนจะไปต่อ นี่คือคำเตือนจาก Noah Kagan ว่าเขาเป็นนักลงทุนที่ห่วยแตกเอามากๆ เพราะสิ่งที่เขาถนัดมากกว่าก็คือการสร้างธุรกิจ อย่างธุรกิจหลักของเขาก็คือเว็บไซต์ appsumo.com ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมการขายซอฟต์แวร์และ digital product ต่างๆ โดยเรื่องราวเกี่ยวกับโลกของ Crypto ของเขานั้นมันเริ่มต้นเมื่อปี 2010 ซึ่งก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่เขากำลังเริ่มต้นทำเว็บไซต์ appsumo.com เช่นกัน โดยณเวลานั้นเขามีโอกาสได้พบกับชายที่ชื่อว่านิกจอห์นสันที่ทำเกี่ยวกับเหมืองขุดบิตคอยน์ซึ่งนิกก็ถามเขาว่าโนอาห์ นายต้องการทำเหมืองขุด หรือไม่ก็ซื้อขายเหรียญบิตคอยน์ดูบ้างไหมล่ะ โดยโนอาห์ เคแกนก็ตอบกลับไปทันทีเลยว่าไม่ ฉันไม่ต้องการเงินดิจิตอลไม่ต้องการเงินปลอมๆ ไม่ต้องการเงินที่จับต้องไม่ได้ เพราะฉันไม่ได้ต้องการเงินที่เหมือนอยู่ในเกมออนไลน์ และแน่นอนว่าตอนที่เพื่อนของเขาเริ่มต้นทำเหมืองขุดนั้น ในยุคแรกสุด Bitcoin มีอัตราแลกเปลี่ยนอยู่ที่1 Bitcoin มีมูลค่าเท่ากับ8ส่วน100เซนต์หรือแปลง่ายๆว่าเงินจำนวน1ดอลลาร์สหรัฐในสมัยนั้น สามารถซื้อ Bitcoin ได้ถึง 1,309 เหรียญเลยทีเดียว แม่รู้งี้ ซึ่งทางโนอาห์ เคแกนก็ดำเนินธุรกิจ Appsumo ของเขาไปเรื่อยๆ จนกระทั่งในปี 2013 ผู้บริหารคนหนึ่งของบริษัทของเขา ในตำแหน่ง CTO หรือ Chief Technical Officer นามว่าแชด บอยดาซึ่งเป็นหนึ่งในคนที่ฉลาดที่สุดในบริษัทของเขาเลยก็ว่าได้ โดยณเวลานั้นแชดได้ซื้อ Bitcoin เอาไว้ รวมถึงคนในแวดวงในการทำธุรกิจต่างๆ ก็เริ่มเข้าซื้อ Bitcoin กันทั่วหน้า ยกเว้นตัวของเขาที่ไม่ได้ซื้อ ซึ่งณเวลานั้น Bitcoin มีราคาอยู่ที่ราวๆ 200 ดอลลาร์ถึง 400 ดอลลาร์ต่อ 1 เหรียญ หรือประมาณ 6,000 ถึง 12,000 บาทต่อ 1 เหรียญ BTC แล้วในเวลาไม่นาน ราคาของมันก็ขึ้นไปเป็นหลักพันดอลลาร์ ซึ่งส่วนตัวของโนอาห์ เคแกนนั้นก็แอบอิจฉาอยู่เล็กน้อย แล้วก็มักจะล้อเลียนกับพวกที่ซื้อเอาไว้ว่าขอให้สนุกกับเงินปลอมๆของพวกนายก็แล้วกัน แล้วหลังจากนั้นไม่นานเช่นกันราคาของ Bitcoin ก็ร่วงลงอย่างรุนแรง กลับมาแถวๆที่ราคา 300 ดอลลาร์เหมือนเดิม ซึ่งการที่มี Bitcoin ไว้ในครอบครองนั้น ก็เหมือนกับถือเงินที่มีขึ้นมีลงอย่างกับรถไฟเหาะ roller coaster ยังไงอย่างนั้นเลย จนกระทั่งต่อมาในปี 2015 เขาก็ได้มีประสบการณ์ในการซื้อ Bitcoin เป็นครั้งแรก แต่ไม่ใช่ซื้อมันเพื่อการลงทุน แต่เขาซื้อมันเป็นเพราะเว็บไซต์ที่เขาใช้ดูสตรีมมิ่งอเมริกันฟุตบอล NFL เถื่อนนั้น จู่ๆก็ประกาศว่า หากใครอยากดูในระบบต่อ ต้องจ่ายด้วย Bitcoin เท่านั้น ซึ่งก็ไม่แปลกเพราะในยุคนั้น Bitcoin ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเงินของกลุ่มคนธุรกิจสีเทาที่มักจะใช้กัน นั่นจึงเป็นสาเหตุที่เขาต้องเรียนรู้วิธีการซื้อ Bitcoin เพื่อไปจ่ายดูสตรีมมิ่งกีฬาที่เขาชื่นชอบ และเหตุการณ์นี้มันก็ทำให้เขาเริ่ม get แล้วว่า การใช้เงินดิจิตอลในโลกออนไลน์นั้นเป็นอย่างไร โดยสิ่งที่เขาได้เรียนรู้จากการซื้อ Bitcoin ในครั้งนี้ก็คือ ข้อแรก ผู้คนยอมรับมันในฐานะการแลกเปลี่ยนซื้อขายสินค้าซึ่งกันและกัน ข้อต่อมามันไม่มีตัวกลาง ดังนั้นมันไม่จำเป็นที่จะต้องขออนุญาตใครในการโอนหากัน มันไม่สามารถปริ้นเพิ่มได้อย่างเงินกระดาษ เพราะมันถูกออกแบบมาให้มีจำนวนจำกัดแค่ 21 ล้านเหรียญเท่านั้น และมันยังเป็นเทคโนโลยีเข้ารหัสแบบ cryptography ที่ไม่มีใครสามารถเอามันไปได้จากเรา ตราบใดที่เรายังคงครอบครองรหัสไว้แต่เพียงผู้เดียว และอีกอย่างหนึ่งก็คือมูลค่าของมันเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ตามหลักของ demand และ supply ดังนั้น key สำคัญของการที่เราจะตัดสินใจเข้าไปจอยอะไรบางอย่าง ที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่เราไม่คุ้นเคยมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นแว่น VR เครื่องปริ้น 3D โลกของ Metaverse โลกเสมือน หรือโลกของ Crypto โดย key สำคัญก็คือการลองลงสนามจริง ๆ ดูก่อน ด้วยปริมาณเงินที่น้อยๆ เพื่อลิ้มลองรสชาติของเทคโนโลยีนั้นๆ ว่าเรารู้สึกอย่างไร ชอบหรือไม่ชอบ ดีหรือไม่ดี ผิดหรือถูกก็ว่ากันไป จากนั้นเขาก็ได้ลองซื้อ Bitcoin ด้วยเงินจำนวน 7,000 ดอลลาร์หรือประมาณ 200,000 กว่าบาท ที่ณเวลานั้น Bitcoin มีราคาเหรียญละ 400 ดอลลาร์หรือประมาณ 12,000 บาท และหลังจากนั้นเขาก็พบว่าเว็บไซต์ที่เขาใช้ซื้อนั้น มันมีระบบตัดเงินอัตโนมัติทุกๆ เดือน เขาจึงตั้งให้มันตัดเงินซื้อ Bitcoin เฉลี่ยเดือนละ 500 ดอลลาร์หรือประมาณ 15,000 บาทในทุกๆ เดือน และนั่นก็คือที่มาของการเป็นเศรษฐีเงินล้านจาก Bitcoin ของเขา ซึ่งต่อมาในปี 2017 ตอนที่ Bitcoin ขึ้นสู่จุดสูงสุดในประวัติศาสตร์ณขณะนั้น มันก็ส่งผลให้พอร์ตของเขาโตขึ้นเป็นกว่า 400,000 ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งในทันใดนั้นเพื่อนของเขาก็โทรมาถามว่าจะขายเลยดีไหม แต่ Noah Kagan ตอบว่าเขาไม่ขาย เพราะเขาไม่ตั้งใจที่จะขายมันตั้งแต่แรกอยู่แล้ว จนกระทั่งในปี 2018 ตลาดของ Bitcoin ก็พังลงมา จนมูลค่าในพอร์ตของเขาลดลงต่ำสุดเหลือมูลค่าแค่เพียง 80,000 ดอลลาร์ หรือจะตีง่ายๆว่ามูลค่าในพอร์ตของเขาหายไปกว่าลบ 80% เลยทีเดียว โดยทาง Noah Kagan ก็ได้ให้เหตุผลว่า เขาไม่ได้ให้น้ำหนักว่าราคาของ Bitcoin มันจะขึ้นหรือจะลงเท่าไหร่ เป็นเพราะเขาลงทุนเพื่อความสนุกส่วนตัวล้วนๆ เพราะเขาไม่อยากที่จะต้องมานั่งเครียดเพื่อวิเคราะห์ราคารายวัน ดูกราฟมันทุกชั่วโมง เพราะอย่างที่เห็นกันอยู่ว่า ราคาของ Bitcoin นั้นมันแกว่งแรงมาก บางช่วงขึ้นเป็น 100%และก็เช่นเดียวกัน บางช่วงก็ลงเกือบ 100%ถ้ามัวมานั่งดูกราฟบ่อยๆ จะส่งผลต่อจิตใจแล้วก็ต้องซื้อๆขายๆขาดทุนอย่างแน่นอน ซึ่งการที่เขาผ่านเหตุการณ์นั้นมาได้นั้นก็เป็นเพราะ อย่างแรกสุด เขาใช้ระบบการซื้อแบบอัตโนมัติในทุกๆเดือนที่มูลค่าเท่าๆกัน โดยในช่วงแรกเขาตั้งให้มันซื้อ Bitcoin เฉลี่ยเดือนละ 500 ดอลลาร์ โดยไม่สนใจว่าราคาณวันที่ซื้อจะเป็นเท่าไหร่ และอย่างต่อมาก็คือ เขาจะกันเงินเอาไว้ลงในทรัพย์สินที่มีความเสี่ยงสูงไม่เกินมูลค่าความมั่งคั่งทั้งหมดของเขา อยู่ที่ราวๆ 10-15% นั่นแสดงว่าต่อให้ราคาของ Bitcoin จะเป็นศูนย์ ความมั่งคั่งของเขาก็จะหายไม่เกินลบ 15%เท่านั้น ต่อมาเมื่อเขามีกำไรจากธุรกิจมากขึ้น เขาก็ตั้งตัดเงินซื้อ Bitcoin เพิ่มขึ้นเป็นเฉลี่ยเดือนละ 5,000 ดอลลาร์ถึง 7,000 ดอลลาร์ต่อเดือน โดยเขาเน้นย้ำว่ามันยังคงเป็นสัดส่วนเพียงแค่ไม่เกิน 15%จากความมั่งคั่งทั้งหมดที่เขามี เพียงแต่เขาทำกำไรจากธุรกิจได้เพิ่มมากขึ้น เงินที่มาลงใน Bitcoin มันก็เลยดูเหมือนเยอะขึ้นนั่นเอง ซึ่งตอนนี้เขาก็เริ่มเจียดเงินบางส่วน ไปลงเหรียญอันดับ 2 อย่าง Ethereum ด้วย และเขาก็ใช้เทคนิคเดิมนั่นก็คือ ตั้งให้มันตัดเงินอัตโนมัติในทุกๆเดือน ด้วยจำนวนเงินที่คงที่เท่ากัน ซึ่งเทคนิคการลงทุนแบบนี้เราอาจจะคุ้นหูกับการลงทุนในรูปแบบ DCA หรือ Dollar Cost Averaging ที่เป้าหมายของการลงทุนก็คือ การลงทุนในทรัพย์สินที่มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องในระยะยาว โดยการลงทุนอย่างสม่ำเสมอ โดยสม่ำเสมอทั้งในด้านของวันเวลาที่ทำการลงทุน และรวมไปถึงจำนวนเงินที่เท่าๆกันในการลงทุนในแต่ละครั้ง โดยไม่สนใจว่าราคาของทรัพย์สินณขณะนั้นจะมีราคาเป็นเท่าไหร่ เพราะในท้ายที่สุดแล้ว การลงทุนแบบนี้แม้จะไม่ได้กำไรสูงสุด แต่ก็จะทำให้ได้ราคาเฉลี่ยต้นทุนที่ถูกลง ตัดปัญหาเรื่องของการใช้อารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องในการลงทุน โดย Noah Kagan บอกว่าสไตล์การลงทุนของเขาในด้าน Bitcoin และ Crypto นั้น เขารู้สึกสนุกและได้มีส่วนร่วมในการเฝ้าดูการเติบโตของตัวเลขซะมากกว่า เพราะอย่างที่บอกไปแล้วว่าจำนวนเงินที่เขานำมาลงทุนใน Crypto นั้น เป็นสัดส่วนแค่เพียงไม่เกิน 15%จากความมั่งคั่งทั้งหมดที่เขามี ดังนั้นมันจะสนุกกว่ามาก ที่จะเข้าใจและยอมรับตั้งแต่ก่อนเริ่มการลงทุนแล้วว่า เงินก้อนนี้พร้อมที่จะเป็นศูนย์ได้ทุกเมื่อ หรือไม่มันก็อาจจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเป็น10 เท่าก็ได้ ใครจะไปรู้ และหลังจากที่เขาซื้อ Bitcoin แบบอัตโนมัติเรื่อยมา เขาได้ลงเงินต้นไปแล้วราวๆ 70,000 ดอลลาร์ และพอ Bitcoin ในช่วงต้นปี 2021 ที่ผ่านมา ขึ้นไปแตะราคาทะลุ 40,000 ดอลลาร์ต่อ 1 เหรียญ นั่นก็ส่งผลให้พอร์ตของเขาโตกว่า 1,300%ส่งผลให้มูลค่าในพอร์ตของเขา มีมูลค่าราวๆ 900,000 ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งณตอนนี้ราคาของ Bitcoin ก็พุ่งสูงขึ้นกว่า 60,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อ 1 เหรียญ Bitcoin เข้าไปแล้ว ดังนั้นเขาก็ได้กลายเป็น Bitcoin Millionaire อย่างเป็นทางการไปเป็นที่เรียบร้อย ส่วนความเห็นในด้านการลงทุนนั้น Noah Kagan มองว่าตลาด Crypto กำลังอยู่ในยุคเริ่มต้นเท่านั้นเอง ซึ่งถ้าหากเราลองเปรียบเทียบในยุคเริ่มต้นที่เพิ่งมีอินเทอร์เน็ตใหม่ๆ ในช่วงราวๆปี 1997 ถึงปี 1999 เราก็จะพบว่าหากเราเข้าวงการนี้เป็นกลุ่มคนแรกๆ เราก็จะสามารถมีโอกาสที่จะเติบโตก่อนใคร และมากกว่าใครๆ ดังนั้นหลังจากที่เขาลองลงทุนใน Bitcoin จนได้เงินล้านมาแล้ว เขาก็เริ่มมองหา Crypto ตัวต่อไปว่า มีตัวใดบ้างที่จะมีโอกาสเติบโต 10 เท่าหรือ 1,000% อีกบ้าง อย่างตอนนี้เขาก็เริ่มตัวต่อไปแล้วก็คือ Ethereum หรือเหรียญ ETH เหรียญ ETH ซึ่งก็ถือว่าเป็น Crypto ที่มี Market Cap ใหญ่เป็นอันดับ 2 ของโลกที่รองลงมาจาก Bitcoin โดย key สำคัญที่ Noah Kagan พยายามจะสื่อก็คือ การที่เราเข้ามาในตลาดก่อนใคร จะมีโอกาสเติบโตและทำกำไรได้มากกว่า เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ใครต่อใครต่างพูดถึง Crypto กันหมดแล้ว เมื่อนั้นมันก็อาจจะเป็นสัญญาณที่บอกว่าหมดยุคการเติบโตแบบก้าวกระโดดแล้วก็เป็นได้ โดยสไตล์การลงทุนที่ชัดเจนของเขาก็คือ buy and hold ที่คำว่า hold ย่อมาจากคำว่า hold on for dear life คือการซื้อและถือมันไปตลอดชีวิต โดยไม่มี plan ที่จะขายมันออกไป เพราะอย่างที่บอกเขาสนุกกับการเฝ้าดูการเติบโตของพอร์ต Crypto และในอนาคตเขาก็วางแผนที่จะใช้เหรียญเหล่านี้ ในการทำธุรกรรมต่างๆ บนบล็อกเชน ดังนั้นเขาเลยยังไม่มีแผนที่จะขายมัน และแน่นอนว่าเงินที่เขานำมาลงทุนนั้นเป็นเงินเย็น ไม่ใช่เงินร้อนที่จะต้องเอาไว้ใช้จ่ายค่าอาหาร จ่ายค่าเช่ารถ จ่ายค่าเช่าบ้าน มันเป็นเงินเย็นที่เขาสามารถปล่อยทิ้งไว้ได้เป็นเวลากว่า 5 ปีหรือ 10 ปีขึ้นไป โดยไม่กระทบกับความเป็นอยู่ในปัจจุบัน และการที่คุณจะสนุกไปกับการเฝ้าดูความผันผวนของราคา Crypto ได้นั้น ก็อย่างที่บอก เขาจะใส่เงินในพอร์ตนี้แค่เพียง 10-15% ของความมั่งคั่งทั้งหมดที่เขามี หรือจะคำนวณเล่นๆก็ได้ว่า ถ้าพอร์ตบิตคอยน์ของเขามีมูลค่า 1 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แสดงว่าพอร์ตความมั่งคั่งทั้งหมดของเขา ก็น่าจะมีมูลค่าราวๆ 6-10 ล้านดอลลาร์สหรัฐนั่นเอง ดังนั้นจงเลือกสไตล์การลงทุนที่คุณชอบ บางคนอาจจะเลือกทุ่มหมดหน้าตัก แต่ในขณะที่ตัวของเขาเองนั้นเลือกที่จะลงทุนแบบ DCA แทน ส่วนวิธีการที่จะเลือกในการลงทุน Asset ใดๆนั้น เขาก็จะมีวิธีการเลือกดูจากด้าน Upside และ Downside หรือแปลได้ง่ายๆว่า ถ้าลงทุนในทรัพย์สินนั้นๆแล้ว โอกาสที่มันจะทำกำไรด้านบวกได้ 10 เท่าหรือไม่ แต่ในขณะเดียวกัน ถ้ามันขาดทุนก็อาจจะเป็นศูนย์ได้เช่นเดียวกัน ซึ่งโนอาก็ได้แสดงวิธีการจัดพอร์ตแบบกระจายความเสี่ยงตามสไตล์ของเขา โดยส่วนตัวแล้วนั้นเขาเป็นคนไม่ค่อยชอบลงทุนในความเสี่ยงสูงสักเท่าไหร่นัก โดยพอร์ตการลงทุน 100% ของเขาจะประกอบไปด้วย เงินสดจำนวน 20% อสังหาริมทรัพย์ 30% ลงทุนในหุ้นระยะยาวที่มั่นคงราวๆ 35% และทรัพย์สินที่มีความเสี่ยงสูงอย่าง Crypto 15% และหนึ่งในคำถามที่ผู้คนมักจะถามอยู่บ่อยๆว่า ฉันควรลงทุนใน Bitcoin หรือไม่ โดยทาง Noah Kagan ก็ได้ให้คำตอบว่าฐานะตอนนี้คุณยังไม่ค่อยมีเงิน แล้วหวังทุ่มสุดตัว ไปกู้หนี้ยืมสินมาลงใน Bitcoin แล้วกะรวยเลย เขาก็ไม่แนะนำให้ทำแบบนั้น เพราะสิ่งที่คุณควรโฟกัสมากกว่าก็คือ การไปโฟกัสในการสร้างรายได้ให้มากพอก่อน แล้วนำไปลงทุนในทรัพย์สินที่มีความเสี่ยงน้อยกว่า ให้มันมั่นคงเสียก่อน อย่างเช่นเริ่มต้นลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ กองทุนรวมต่างๆ หรือจะเป็นหุ้นบริษัทยักษ์ใหญ่ที่มั่นคงแล้ว แล้วค่อยมาคิดเรื่องการลงทุนใน Bitcoin แต่ถ้าคุณอยากลองลงทุนใน Bitcoin ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน แต่ให้ลองที่จำนวนเงินน้อยๆก่อน เพราะอย่างที่รู้การเริ่มต้นซื้อ Bitcoin นั้น ใช้เงินเริ่มต้นน้อยมาก อย่าง Bitkub กระดานเทรดในไทยบ้านเรา ก็เริ่มต้นเทรดได้ที่ 10 บาท หรืออย่างของต่างประเทศอย่าง Binance ก็สามารถเริ่มต้นด้วยเงินที่ 10 ดอลลาร์ ซึ่งวิธีที่ดีที่สุดสำหรับมือใหม่ที่ Noah Kagan ใช้แล้ว work กับเขา ก็คือการ DCA ที่เน้นการลงทุนในวันเวลาที่สม่ำเสมอ ด้วยจำนวนเงินเท่าๆกัน แล้วในระหว่างการลงทุนนั้นก็ให้คุณศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับสิ่งที่คุณลงทุนนั่นเอง และนี่ก็คือวิธีการเป็นเศรษฐีเงินล้านจาก Bitcoin โดย Noah Kagan อดีตพนักงานคนที่ 30 ของ Facebook ผู้ก่อตั้งเว็บไซต์ appsumo.com และถ้าหากคุณชอบวิดีโอนี้และคิดว่าวิดีโอนี้นั้นมีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ก็ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับทีมงาน Blue O'Clock สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ